กินแตงโมป้องกันโรคอะไรครับ หัวใจและโรคมะเร็งเนาะเพื่อไปหาปรึกษาหมอแดนสิครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกร คุณพ่อคุณแม่คุณลูกค้าที่ปลูกแตงโมทั่วประเทศและสปป.ลาวและกัมพูชาด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงหัวข้อในการปลูกแตงโมมือใหม่นะครับคุณพ่อแม่เนาะ หน้าร้อนนี่แหละครับหน้าร้อนจะจัดนี่แหละครับใครที่ปลูกไม่ได้ก็ไม่ต้องปลูกครับนั่งดูเขาปลูกกันครับเขาได้ราคาแน่นอน <laughs> นะครับอันนี้มาถืออยู่ที่ FC ที่ขอนแก่นนะครับคุณพ่อที่ขอนแก่นเนาะ หลังจากที่ได้ดูคลิปลูกแดนมาหลายคลิปแล้วก็ มั่นใจด้วยศักยภาพแล้วนะครับ ก็ได้สั่งสินค้าก็ไปดูแลช่วงต้นเล็กนะครับ เห็นไหมครับช่วงต้นเล็ก ตัวเล็กเนี่ยสำคัญยังไงครับวันนี้ผมจะทำลิงก์ทาง Shopee ไว้ให้ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ ที่แบบ เป็นมือใหม่ที่เขาไม่มั่นที่เขาไม่กล้าสั่งกลัวเป็นมิจฉาชีพครับ แต่ทำไมผมเห็นเข้าไปในกลุ่มมิจฉาชีพแล้วสั่งยากันทีละชิ้นสองชิ้น แพงไหมครับมาฉีดแล้วไม่หายหรอกครับ เพราะอะไรไหมครับก็มันไม่ตรงจุดนะครับเริ่มไม่ถูกที่ครับเริ่มไม่ถูกที่และเข้าใจถูกที่ด้วยนะครับทำไมต้นเล็กต้องมียาอะไรบ้างครับยาบำรุงทางใบนะครับยาเชื้อราทางใบสารกำจัดแมลงนะครับ ทางดินก็จะเป็นยาเชื้อราทางดินนะครับแล้วก็บำรุงดินด้วยนะครับสารกำจัดแมลงในดิน มันมีแค่นี้ครับ ถ้าเรามีแค่ ปุ๋ยเกล็ดหวีทอง1ห่อแล้วก็อีมาเมกตินเบนโซเอตเนี่ย3ยี่ห้อ ผมเห็นแต่ละคน <laughs> ซื้อยาอีมาเมกตินเบนโซเอตมา3ยี่ห้อเลยครับเพราะว่าทุกคนมองหายาฆ่าหนอนยาฆ่าเพลี้ยไฟใช่ไหม นะครับแต่ท่านไปซื้อเนี่ยแต่ท่านไม่รู้ไง ทุกคนกำลังตกเป็นเครื่องมือให้กับกลุ่มมิจฉาชีพนะครับท่านมีอีมาเมกตินเบนโซเอตอยู่ที่บ้าน1ห่อ ท่านไปซื้ออีกท่านก็ได้อีมามาอีกเช่นเดิม ในรูปแบบยี่ห้ออื่น3ยี่ห้อผมเห็น3ยี่ห้อผมเลยแบบรู้สึกว่าผมทนไม่ไหวนะครับ เอ๊ะทำไมคนเราทุกวันนี้มันหากินแปลกๆทุกวันนี้มันต้องยกระดับครับยกระดับการช่วยเหลือกันครับไม่ใช่ว่าฉ้อโกงกันครับมันเหมือนแบบว่าเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกร นะผมเป็นลูกชาวนาเกษตรกรเนี่ยผมเป็นรากหญ้าพื้นๆนี่แหละครับ นะพี่น้องเกษตรกรทำไมต้องเป็นผมครับเพราะผมเป็นคนดีครับ ผมเคยโดนเอาเปรียบมาเยอะแยะมากมายครับพี่น้องเกษตรกร ผมก็เลยแบบว่าการเอาเปรียบเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้นิสัยคนแล้วก็การที่เราจะอยู่สังคมไหนเลือกเข้าสังคมครับช่องผมแดนอีสานการทำเกษตรนั้น เป็นช่องที่มีความสำเร็จ <coughs> นะครับ อย่าลืมครับสินค้าที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทาง Shopee นะครับ จะมีกี่ตัวในช่วงเซตแรกนะครับช่วงจังหวะแรกฉีดทุกกี่วันลูกทุก4วันครับ นะครับปุ๋ยเหมือนกันครับแตงโมเป็นพืชระยะสั้นครับอย่าไปใส่หนึ่งครั้งนี่รอเป็น15วันนะครับพี่น้องเกษตรกรไม่ใช่ไม้ผลนะครับ ต้องเข้าใจครับ เราต้องอัดครับ อัดให้เขาเพราะว่ามันเป็นพืช ได้เงินเร็วครับ นะพี่น้องเกษตรกร ไม่ใช่ใส่หนึ่งรอบเนี่ยปุ๊บรอไปอีก15วันใส่ทีไม่ต้องไปทันฟ้าทันเมืองเขาหรอกครับ <laughs> ไม่ได้ ช่วงขยายลูกนี่ที่สำคัญนะครับนะครับพูดถึงข้อนี้สังเกตนะครับสังเกต ผมจะพูดถึงอะไรวันนี้นะครับ มือใหม่เนี่ยต้องสำคัญเลยก็คือฟังนะครับฟังอย่าเพิ่งเถียงครับ งงให้ดูใหม่ครับ น้ำเนี่ยคุณพ่อที่เขาที่ ขอนแก่นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ฝนตกใส่นะครับ เขาได้ใช้ชุดบำรุง ชุด ต้นเล็กไปแล้ว ชุดบำรุงช่วงหลังตัดยอด นะครับจะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมจะไปทำคลิป EP ที่2ให้นะครับ เนี่ยสังเกตนะครับเห็นต้นเล็กๆไหมที่มันอยู่ในกลุ่มบรรดาต้นแตงโมของเราอ่ะ หนึ่งต้นมันจะมีแสมออกมา <laughs> มันจะมีเสนอหน้าออกมาให้เรากวนใจเราพ่อแม่ เราอย่าไปเอาไว้นะครับ เราเห็นปุ๊บเนี่ยเรากัดทิ้งใจกระชากดึงมันขึ้นมาปุ๊บเลย ไม่ต้องไปนั่งไปถ่ายรูปโซเชียลไปลงเพจนู่นเพจนี่ไปถามเขาครับ ถ้าเอาไว้อย่างเงี้ยมันจะลาม ไปต้นอื่นนะครับมันเกิดจากอะไรลูกมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวพวกแมลงพวกเพลี้ยไฟมันมาจิก ต้นที่มันเป็นเนี่ยไวรัสนะครับไปใส่ต้นอื่นปุ๊บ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 โอ้โหทางแปลงแก้ไม่ทันแบบนี้ถอนไหม อ่ะแบบนี้ถอนไหม เร็ว ทุกคนตอบผมหน่อยแบบนี้ถอนไหมครับ สำหรับมือใหม่เขาไม่รู้หรอกครับเดี๋ยวเขาถ่ายรูปไปลงโซเชียลกันขอแอปก่อนขอไปถามกูรูอาจารย์ <laughs> ถ้าเจอแบบเหตุการณ์เนี้ยต้นเล็กๆเนี้ยถอนออกครับกระชากดึงเง่ามันออกไปเอาไปใส่แปลง ใครที่ว่าเราไม่ค่อยดีใส่จุ่มใส่แปลงมันเลย หยอกเล่นอย่าหาทำเป็นบาปครับพี่น้องเกษตรกรเนาะไม่เอาไปเทคแกล้งกันนะครับไม่ไปรัดถอนครับถอน <laughs> นะครับพ่อแม่ เขากับผมเนี่ยเป็นยังไงครับลูกเป็นลูกครับลูกเป็นลูกแน่นอน ลูกเป็นคนที่ดีแน่นอนครับ อยู่กับผมมีแต่ความสุขครับถ้าเจออย่างนี้นะลักษณะอาการนี้หลังตัดยอดนะครับใบอย่างเงี้ยมันสามารถ เอาคืนได้ไหมลูกใบที่มันเป็น2ใบหลักใบบนใช่ไหมครับตัด2ใบที่ทิ้งครับเราต้องดึงใบใหม่เนี่ยไม่ให้เป็นเพราะว่าใบล่าง2ใบล่าง2ใบจริงใบล่างเนี่ยเขายังสมบูรณ์อยู่เพราะฉะนั้นเชื้อมันมาตรงนี้เราต้องตัดใบนี้ทิ้งใส่ถุงครับ เราต้องฉีดยาเชื้อราครับยาเชื้อราก็จะมีอยู่ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ครับ ส่วน ฉีดเคลือบนะครับวิธีฉีดอย่าลืมนะครับสารกำจัดแมลงห้ามบวกยาเชื้อราครับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่หลายคนนี่คงพลาด ทุกเคสที่ผมเจอเลยครับ ผมถามว่าทำไมฉีดยาแมลงไม่ตายผมก็งงยาเขาไม่ดีไงวะ ยาเขามัน <laughs> เราใช้ไม่เป็นไอ้ร้านที่ให้เรามันก็ไม่บอก ใช้ยังไงก็เขาไม่ได้ใส่ใจครับคุณมาบอกอยากได้อย่างนี้ฉันก็ให้แล้วก็ถูกต้องเขาครับทำไมอย่าว่าเขาไม่ได้ อยู่ที่ตัวเราครับจะเลือกใช้บริการ นะครับสำหรับผมเน้นย้ำก็คือคุณภาพ มันต้องมีความจริงใจให้กันครับเมื่อเราอยากได้เงินเขาเราก็ต้องบริการให้ดีนะครับผม หลังตัดยอดนะครับเมื่อเจอฝนตกให้เริ่มโปรแกรมใหม่ทันทีครับก็คือเอาน้ำเปล่าในฉีดล้างใบก่อนครับเพราะว่าดินมันคืออะไรครับ ดินเนี่ยสามารถย่อยสลายพวกเราได้เป็นผุยผงนะครับ ดินเนี่ยมันคือตัวย่อยสลายครับมันเป็นเชื้อโรคนะครับ เราต้องน้ำฉีดล้างแล้วก็ฉีดยาเชื้อรานะครับ ฉีดยาเชื้อราเคลือบนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสินค้าที่ทางสั่งผ่านทางแอป Shopee นะครับ สบายใจได้ครับพ่อแม่ นะครับ แอดไลน์นะครับอย่าลืมแอดไลน์เบอร์ผมนะครับ 065 495 0793 ครับ ทุกท่านจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับที่ทำให้หลายๆคนนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ นะครับพ่อแม่ นะครับนี่ FC ที่ขอนแก่นนะครับ เราเริ่มต้นให้ดีครับ ถ้าเราจะปลูกแตงโมไม่คลุมผ้าเนี่ยมันยากหน่อยคือการคุมอุณหภูมินะครับคุณอุณหภูมิน้ำหน้าดินนะครับมันคุมยากครับ แล้วเจอหญ้าเข้ามานี่ ผมนี่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำไม่สม่ำเสมอครับถ้าไม่คลุมผ้าเนาะ หน้าดินแห้งเมื่อไหร่ก็เจอกรดครับหน้าดินแห้งเมื่อไหร่เหมือนอะไรครับ ดินมันแตกรากมันขาดครับ นะครับพี่น้องเกษตรกร นะครับ ชัดเจนเนาะผมนี่พูดชัดแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขครับแต่สำหรับมือใหม่นี่ผมเป็นห่วงครับคือเราต้อง เค้นเขาหน่อยว่า ท่านมียาอะไรบ้างที่บ้านนะมีอีมาเมกติน3ยี่ห้อแล้วก็ ปุ๋ยเกล็ดหวีทอง เยี่ยมครับพี่น้องเกษตรกรรวยแน่นอนครับ รวยรวยรวยครับ ถ้าไม่ต้องปลูกครับ ไม่ต้องปลูกดีกว่าเพราะฉะนั้นมันได้ยากครับ มันมากครับถ้าจะได้จริงๆอ่ะผมบอกว่าไปปลูกแตงโมไร่ครับแตงโมไร่ก็คืออาศัยดินฟ้าอากาศที่สมดุลก็คือหน้าฝนครับ นะปลายฝนต้นหนาวอย่างเงี้ย อากาศมันจะมาสมดุลดีเหลือเกินแตงโมไร่นี่ขายออกกันนาวครับความหวานมีไหมไม่มีครับ นะครับถ้าเขาใส่ใจหน่อยเขาจะฉีดพวก ยา ปุ๋ยเร่งหวานเร่งเขาสีครับ นะครับ พี่น้องเกษตรกร <laughs> ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งภาพเข้ามาให้เป็นแบบอย่าง ให้กับตัวเราเองนั้นได้สร้างบุญกุศลให้กับ พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่เขากำลังหลงทางอยู่นะครับ เราช่วยเขาได้ครับ นะครับผมทำมาแต่ละคลิปเนี่ยผมไม่เคย มีความชัดเจนนะครับแต่ผมจะหนัก ผมจะสร้างถึง บทบาทสำคัญกับตัวเราก็คือ ครอบครัวครับ ช่วยเขาช่วยเรา ผมแนะนำเนี่ยคุณพ่อแม่ไปซื้อที่ไหนครับไปซื้อร้านตะแป๊ะไหมไม่ครับผมต้องได้รับเงินเดือนจากคุณพ่อแม่ด้วยซื้อผมก็ได้ครับผมเนาะใช่ไหมคุณพ่อแม่เนาะเพราะบางครั้งการแก้ปัญหานะมันแก้ง่ายนะครับมันแก้ที่ตัวเราครับว่าจะไว้ใจใครนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ไว้ใจเรื่อยมานะครับต้องขอขอบคุณ FC สป.ลาวด้วยครับที่ ขนาดร้านค้าอยู่หน้าบ้านเขาต้องสั่งสินค้าจากลูกเพราะอะไรครับเพราะผมเป็นลูกนะครับ ครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดก็คืออุดหนุนด้วยกันเองนี่นะครับ สังคมที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้ อยู่ที่ตัวเราครับว่าเรานั้นจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้แค่ไหน นะครับผมไม่ได้บังคับให้มาซื้อผมทันทีนะครับ แต่ผมก็อยากให้ลองได้ใช้บริการเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็เป็นตัวท่านเองนะตัดสินใจว่าจะเลือกใช้บริการต่อหรือไม่นะครับ ผม วันนี้ผมก็รู้สึกยินดีที่ได้มาทำทางภาคอีสานให้นะครับภาคใต้ทำแล้วนะครับเดี๋ยวทางหลายๆภาคต่อไปจะทำคลิปให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูกันนะครับวิธีการแก้ปัญหาและการสั่งสินค้านะครับและขอบคุณทุกท่านนะครับที่ผมได้เห็นทุกท่านมีความสุขด้วยการที่ทำด้วยตัวท่านเองเห็นไหมครับ เราทำงานกันเป็นทีมนะครับพ่อแม่เห็นไหมครับเราทำงานกันเป็นทีมนะคุณลูกค้าเนาะ จะต้องมีหมออยู่ข้างๆครับผมเป็นหมอเนี่ยผมเป็นหมอ หมอพืชนะครับยาแตงโมสามารถใช้กับพืชชนิดอื่นได้ไหมได้ทุกพืชครับคุณพ่อแม่ได้ทุกพืชนะครับ ปลูกอะไรบ้างครับที่บ้าน ปลูกพริกมะเขือปอแปะมีหมดไหมครับปลูกอะไรครับมะยงชิดลำไยทุเรียน ใช้ยาแตงโมได้ไม่ได้ครับผม ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ทำไมทุกคนคิดว่าไม่ได้ เพราะทุกคนไม่รู้ไงครับ แต่ผมถึงบอกว่าได้ครับผมเป็นหมอครับพ่อแม่เห็นไหมครับ มีอะไรต้องปรึกษาหมอสิ เห็นไหมเราไปปรึกษาหมอผีเราจะตกหลุมพรางหมอผีนะ <laughs> ขอบคุณที่ทุกท่านรักผมนะครับเพราะผมเป็นตัวผมเองเนาะผมก็ เป็น คนที่แบบว่าสนุกสนานครับ คือผมทำได้ทุกอย่างนะครับที่คุณแม่ต้องการผมรักทุกคนครับผมรักทุกท่านเลยก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ดูแลอย่าลืมนะครับพ่อแม่กดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปคนอื่นดูกดไลค์เลยกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะเด้งคลิปคุณพ่อแม่ได้ดูกันว่าลูกแดนมันนี่มีอะไรภาคไหนบ้าง แต่ละภาคเขาปลูกเป็นไงแต่ละพื้นที่เขาทำยังไงกันนะครับเราจะไม่ต้องมาหาวิชาคมมาชนะผมหรอกครับผมเป็นหมอ นะครับ <laughs> ไม่มีใครชนะอะไรหมอได้หรอกครับเพราะอะไรครับ ก็ทำมานานแล้วครับทำมาจนรู้สึกว่า ผมหลับตามองข้างเดียวผมรู้เลยมันจะแก้ปัญหายังไงขนาดนั้นเลยครับพ่อแม่เนาะผมไม่ได้เก่งครับแต่มันอยู่ที่การฝึกปรือแล้วก็บนพื้นฐานความดีนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามมาเรื่อยมาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ